สวัสดีครับ ช่างเอกครับ Fixstation วังหินนะ Fixstation วังหินนะครับ อ่าอันนี้เป็น ไอโฟน สิบสาม นะ จากที่ผมไลฟ์สดใน Facebook ไป เมื่อสักครู่นะครับ ที่ย้ายบ้านล่างนะครับ จนเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือบ้านล่างเดิมนะครับ ผมย้ายมาใส่บ้านใหม่เรียบร้อยแล้ว ก็คือเปิดติด เปิดติดเรียบร้อยนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้คือบ้านล่างเขาอะมันมันไปต่อไม่ได้เหมือนกันนะครับ เนี่ย จากที่ว่ามีรอยไหม้แล้วก็ <coughs> ช้ำร้อนนะครับ ก็คือความร้อนสะสมเยอะจน อันนี้ก็คือจะมาย้ายบ้านล่าง มาเริ่มเลย อันนี้บ้านล่างของใหม่เตรียมมาแล้ว <coughs> ย้ายบ้านล่างก็ ที่ต้องย้ายก็คือ สาม เม็ดนะครับ แต่ว่าผมย้าย สอง เม็ดแล้วก็ก๊อปค่า หนึ่ง เม็ดนะครับ ก็คือ เราย้ายแค่ ซี พี ยู Baseband กับ เม็ด Wi-Fi นะครับ อันนี้ที่กำลังกรีดกาวอยู่นี่คือ ซี พี ยู Baseband นะครับ ซี พี ยู Baseband คือ ไอ ซี สมองนะครับ ที่คุมเกี่ยวกับความถี่นะครับ ส่วน ซี พี ยู หลักจะอยู่บอร์ดบน อันนั้นคือเป็นสมองที่คุมเกี่ยวกับระบบปฏิบัติการทั้งหมด มันจะทำงานร่วมกันนะครับ ซี พี ยู Baseband กับ ซี พี ยู หลัก ส่วนเม็ดนี้ที่กรีดอยู่นี่คือเม็ด Wi-Fi นะครับ เม็ด Wi-Fi ตั้งแต่ iPhone สิบสอง ขึ้นมา ถ้าจะเปลี่ยนเงื่อนไขเยอะนะครับ ต้องมีเครื่องมือจำเพาะ แล้วก็ ต้นทุน ต้นทุนเม็ดค่อนข้างสูง ฉะนั้นก็คือเม็ดเดิมมันไม่ได้เสียเราก็ย้ายเอา แต่ถ้าเป็นต่ำกว่า iPhone สิบสอง มันสามารถปลดล็อกได้นะครับ สำหรับเม็ด Wi-Fi หาเม็ดอื่นมาวางแล้วก็ปลดล็อกเพื่อให้ใช้งานได้ โดยที่ไม่ อันนั้นคือต้นทุน ไม่ ไม่ได้มีต้นทุนมาก ปั๊บ เม็ด Wi-Fi ขึ้นก่อน ปั๊บเรียบร้อย ตีออกมา ปั๊บวางเก็บไว้ก่อน อ่ะต่อไปก็คือเม็ดเบ็ด ซี พี ยู baseband นะครับ ปรับปรับปรับ จากนั้นก๊อปค่า อี พรอม นะครับ อี พรอม ก็คือ ตัวนี้นะครับ เม็ดแก้วสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมจัตุรัส อี พรอม ตัวนี้หน้าที่ของมันคือเก็บค่าตัวเลขที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเลข อี เอ็ม ไอ นะครับ <coughs> ซึ่งมันจะต้อง มีเลขตรงกันกับ ซี พี ยู baseband พูดง่ายว่า ซี พี ยู baseband กับ อี พรอม เนี่ย จะต้องเป็นของคู่กันนะครับ เปลี่ยนไม่ได้ ยกเว้นว่า อี พรอม นั้นอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยคือผมกำลังก๊อปค่า อี พรอม ถ้าอย่างงี้คือเราไม่ต้องเปลี่ยนก็คือเราแค่ก๊อปค่าเอานะครับ เดี๋ยวผมขอก๊อปค่า อี พรอม แป๊บหนึ่งต้องจำ ก๊อปค่า อี พรอม ก็ต้องบักกีสี่เส้นนะครับ ไฟหนึ่งเส้น กราวหนึ่งเส้น แล้วก็ Data เอส ซี แอล กับ เอส ดี เอ อีกอย่างละเส้น ครับ จำเรียบร้อยจากนั้นก็ เปิดโปรแกรม sync กับคอมพิวเตอร์นะครับ ที่มีโปรแกรมตัวนี้ support อยู่ ปั๊บปั๊บปั๊บเสียบไปปาบ อ่ะเดี๋ยวเสียงลำโพงหาย อันนี้จำผิด เดี๋ยวต้อง สลับสายทีนึงก่อน จำใหม่ ปั๊บปั๊บปั๊บ อ่ะ ยังไม่ใช่เหรอจำอะไรผิดหรือเปล่าแป๊บนึงนะ กราว ไฟบวก ไฟบวกถูกกราวถูก อ่า อ๋อก็ถูกนี่นะแล้วทำไม ยังผิดอยู่ ปิดดีๆลูก
ไม่เอาไม่เอา
โอเค ได้แล้ว read EEPROM ครับผม ปราบ เรียบร้อย save chip
โรงเรียนราชวินิต โรงเรียนราชวินิต
จากนั้นก็ไปจำเข้าบอร์ดใหม่นะครับ
โรงเรียนราชวินิตมัธยม
แล้วก็บอร์ดใหม่มามาจำ
ที่ฉันมันไม่ได้เธอไม่มีซ่อนอีกแล้ว ก็จะ
โอเค ปั๊บปั๊บ เสียบไว้ปั๊บ โอเค กดไลท์ชิป ปั๊บ เรียบร้อย อ่าอันนี้คือขั้นตอนที่ว่าเราไม่ต้องไปนั่งยก อี พอม นะเพราะเนื่องจาก อี พอม เนี่ยเห็นนะขนาดเม็ดมันเล็กมากนะครับโอกาสที่แล้วมันเป็นแก้วด้วยโอกาสที่เราไปหนีบแล้วคือ แตกร้าว บิ่นหรือกระเด็นหาย มันจะทำให้เราเซฟงานนั้น มากขึ้นนะครับ ทำงานไงก็ได้นะครับให้ ให้เอ่อให้มัน ปลอดภัยมากที่สุด
เราจะคิดถึง คนในสามพัน
ปั๊บปั๊บทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวไปรีบอลสองเม็ดนั้นมาวางครับ ฟองน้ำ ปั๊บ ฟองน้ำกับโมนคลีนเนอร์นะครับทำให้คราบฝังแน่นลอยตัวคราบกาวคราบฟักคราบตะกั่ว ปั๊บมามานี่มา รีบอลไอซีสองเม็ด
เราอยู่เรียน
ครับมาบอล ขา บอล ซี พี ยู baseband ก่อนด้วยตะกั่วเงิน ซี พี ยู นะครับ ตะกั่วเงิน ซี พี ยู วี สี่ ที่ผม คิดสูตรเองนะครับ สั่งผลิตเองใช้เองและจำหน่ายเอง เพจไม่สะอาดล้างเพจก่อน พยายามให้เพจสะอาดเสมอนะ อ่าขึ้นรูปครับ
ป๊าเราอัดคลิปยังไม่เสร็จเหรอ
อันนี้คลิปใหม่แล้วลูก
นะ
อันนี้คลิปใหม่แล้ว ไม่ใช่อันเดิมแล้ว คนละอันกัน อ่า ซี พี ยู baseband เรียบร้อย Wi-Fi ต่อเลย ปั๊บปั๊บล้างเพจก่อน ให้เพจสะอาด หน้า ไอ ซี ยังสกปรกอยู่ ครับครับครับ ขึ้นรูปครับ น้ำมนต์น้ำมนต์จะเปิดเพลงสิป้าอัดคลิปอ่ะ เดี๋ยวเพลงมันเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันเปิดไปแล้วมัน มันมีปัญหา ปั๊บปั๊บปั๊บ เรียบร้อย จากนั้นไปวางครับ วางลงในบอร์ดที่เราเตรียมไว้ บอร์ดใหม่ เดี๋ยวผมขอดู inbox กันนะ ติ้งตังตังติ้ง มา เดี๋ยวไฟปิว พี่ไปไหนจ้าที่รัก โอเค อ่ารอเย็นปุ๊บมาเข้าประกบเทสดูครับว่า จบไหม สรุปนะครับบอร์ดอันนี้อันนี้บ้านใหม่ บอร์ดเดิมนะครับย้ายทั้งบ้านบนบ้านล่าง คือ ย้ายมาเพื่อ ความสมบูรณ์ของงานนะครับ อ่ะทำความสะอาด ปับปับปับมาใส่ประกบเทส เมื่อกี้บอร์ดล่างเดิม ที่ต้องย้ายเนี่ยคือบอร์ดล่างเดิมอะใส่แล้ว Apple ติดดับนะครับ ก็คือมีอาการช็อต ซึ่งสมมุติถ้าไล่ช็อตแล้วผมยังไม่รู้ว่ามันจะเจออาการอย่างอื่นอีกหรือเปล่านะครับ ซึ่งมองว่าการการย้ายเลยเนี่ยคือจบนะครับ แล้วก็แจ้งทาง เจ้าของเครื่องกับเพื่อนช่างไปแล้ว เขาโอเคในเงื่อนไขที่ผมเสนอ คือมันจะทำให้ งานที่ส่งเนี่ยมันใช้ได้คงทนถาวรมากกว่า งานที่ส่งมาให้ผมทำนะครับ ทุกงานรับประกันสามเดือนหมด ไม่ว่าจะเป็นอาการอะไรนะครับ ภายในสามเดือนถ้ามีปัญหาเนี่ยคือการเคลมเนี่ยคือไม่มีค่าใช้จ่าย ยกเว้นว่าเครื่องตกกระแทกโดนน้ำนะครับ หรือใช้สายชาร์จ ใช้หัวชาร์จกระหลงโป้งนะครับ อันนั้นก็คือไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขการรับประกันนะครับ ฉะนั้น หัวชาร์จพยายามเลือกใช้ของที่มีคุณภาพนะครับ อย่าใช้ของไม่ดี มือถือของท่านราคาไม่ใช่ถูกๆ ปั๊บ เสียบชาร์จมา ฟับ กระแสชาร์จเดินแล้ว อ่า Apple ติดแล้ว อ่า เดี๋ยวผมขอหลบกล้องนิดนึงนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นรูปบุคคลนะ ปั๊บ อ่า เดี๋ยวผมขอหลบกล้องแป๊บนึง เดี๋ยวให้ดูจากกล้องบนได้ สักครู่ ขอมั่นใจก่อนว่าคือมันผ่าน อ่ะเดี๋ยวไปดูรหัสก่อน เมื่อกี้เขาให้รหัสมาแล้ว ศูนย์แปดสามสองศูนย์หก อ่า มันต้องเข้าการกู้คืนอยู่แล้ว เพราะว่าพอย้ายบ้านล่างมันจะมีปัญหา อ่า เดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่านี่คือ ย้ายมาแล้ว เอ่อ มันโอเคนะ เพียงแต่ว่า มันเข้าโหมดกู้คืน อ่า ก็ต้องเข้าโหมดกู้คืนรอนะครับ รอจนกว่ามันจะวิ่งครบ เราถึงจะรู้ว่ามันโอเคหรือเปล่า แต่เมื่อกี้คืออันนี้ผมใส่ซิมแล้ว เมื่อกี้มันขึ้นแล้วว่า มีสัญญาณนะครับ เพียงแต่ว่าผมไม่สามารถโชว์หน้าจอขึ้นมาได้ เนื่องจากเป็นรูปของบุคคล ซึ่งการที่เราจะเอารูปบุคคลออกสื่อสาธารณะนะครับ เราต้องขอ อนุญาตเจ้าของเจ้าตัวซะก่อนนะ เพราะไม่งั้นเขาเรียกว่าละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนะครับ ก็ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรแล้ว ก็แค่เหลือแค่ประกอบนะประกอบแล้วก็ประกบจริงแล้วก็ส่งงานได้เลย โอเค ก็ฝากงานนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ช่างเอก Fixstation วังหินนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ด้านงานซ่อม ฮาร์ดแวร์นะครับ iPhone iPad Android นะครับ มีปัญหาสามารถปรึกษาสอบถาม ผมแจ้งราคาก่อนทำงานเสมอ ไม่การไม่มีการลงมือทำก่อนและมาบอกราคาที่หลัง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ